สอบทางด้านกลุ่มอนาคตใหม่ที่มารายงานมาฟังคำพิพากษาค่ะ
พวก
เอาความมั่นใจหรือว่ารายละเอียดจากการต่อสู้นิดนึงอะค่ะ ว่าตอนนี้เรามีความมั่นใจในชั้นคดียังไงบ้างอะคะ
ก็เรา ทางทีมทนายนะครับ แล้วก็จำเลยก็ยังมั่นใจว่าเราจะชนะคดีในวันนี้นะครับ ก็รายละเอียดคงเป็นเรื่องการต่อสู้เรื่ององค์ประกอบของความผิด นะครับ ตามพรบชุมนุมนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการต่อสู้เรื่อง สิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงออกทางการเมืองโดยสันติด้วยนะครับ
ความ มันในคดีเนี้ยค่ะมันเกิดตั้งแต่ปี 62 แล้วก็จากข้อมูลก็คือพบว่าในส่วนการชุมนุมไม่ได้มีการขออนุญาตอะค่ะไม่ได้มีการขออนุญาตล่วงหน้าจากเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานมีการแจ้งเตือนให้เลิกการชุมนุมไปแล้วอะค่ะมันจะไปทำให้ จำเลยทั้งหมดในคดีเนี้ยค่ะจะหลุดยากไหมคะ
เดี๋ยวรอฟังคำวินิจฉัยครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวทราบพร้อมกันนะครับ
นี่เราเตรียมถึง
พรรคได้มีการเตรียมแผนรองรับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ก็ อันนี้ถ้าเกิดคำวินิจฉัยออกมาศาลบอกว่าผิดเราก็อุทธรณ์ นะครับไม่มีอะไร
มีการเตรียมถ้าเกิดสมมติศาลพิพากษาให้จำคุกได้เตรียมประกันเตรียมอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะพี่
ก็ต้องเตรียมอยู่แล้วครับต้องเตรียมอยู่แล้ว แต่เรายังมั่นใจว่า ผลจะออกมาดีครับ
เรื่องผลทางการเมืองนี่เราเตรียมรองรับไว้แล้ว
อันนี้ไม่น่าจะมีผลกระทบทางการเมืองอะไรนะครับ
สรุปว่าคดีนี้เนี่ยมีจำเลยกี่คน
หาก
น่าจะหกท่านนะครับ
หมายถึงว่าคดีดังกล่าวเนี่ยมันจะไม่มีผลเกี่ยวข้องกับการเมืองใช่ไหมโดยเฉพาะคุณพิธาอะไรอย่างเงี้ยหากมันมีผลดีหรือผลร้ายอย่างเงี้ย
อยาก
อ๋อถ้ามันคำวินิจฉัยออกมาแย่มันยังสามารถอุทธรณ์ได้อยู่แล้วครับ
อ่ะ อ่ะ
ไม่กังวลว่าถ้าสมมติอย่างคุณพิธาเนี่ยมีฐานะเป็นสสถ้าหากว่าไม่ได้ประกันตัวในรอบนี้
โอ้มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ประกันตัวนะครับ แต่ ยังย้ำก่อนนะครับว่ายังคิดว่าจะคำวินิจฉัยจะออกมา ดีนะครับ เราน่าจะชนะคดี
คือตัวรูปคดีมันไม่มีความรุนแรงหรือว่าไม่ได้มีพฤติการที่จะ คิดว่าผิด
ก็ จริงๆแนวโน้มในการวินิจฉัยเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมือง ในช่วงหลังเนี่ยนะครับ ก็ออกมาค่อนข้างดี
แต่ถ้ามันเลวร้ายถึงขั้นเป็นลบทางพรรคเลยนะได้เตรียมแผนสำรองกรณีอย่างเรื่องของคุณพิธาหรือว่าพวกคุณธนาธรอะไรอย่างนี้มันมีไหมฮะ
โอ้คดีนี้ผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องอุทธรณ์นะครับถ้าคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบ
ก็คือว่ายังอยู่ในศาลชั้นต้นอยู่ใช่ไหมคะนี้
ใช่
ยังมีระยะเวลาอยู่
ครับ
คุณพิธาเองหรือคุณธนาธรเองได้ฝากบอกไหมคะว่ามั่นใจมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ผมเห็นทุกคนก็สบายใจดีนะครับ ไม่ได้มีความกังวลอะไร
ทั้งหมดเลยทั้ง6 รวมถึงเอาพลเรือนเอ๊ยไม่ใช่รวมถึงประชาชนคุณบอลอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะ
แสดงว่าดูแล้วนี่ค่อนข้างมั่นใจมากกว่านี้ว่าจะไม่มีผลอะไร
คือจริงๆมันไม่มีผลหรอกครับ นะครับ ขอให้สบายใจแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีผลในแง่ที่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิในการแสดงออกทางการเมือง
มองว่าการ
นะครับของประชาชน
ถ้ามันมีผลร้ายจริงๆแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องทางการเมืองไหมครับเพราะว่าดูแล้วพฤติการเทียบคดีอื่นๆที่เป็นคดีจากการชุมนุมก็ไม่เคยที่จะถูกพิพากษาอะไรรุนแรง
เดี๋ยวรอดูคำวินิจฉัยก่อนดีกว่าครับ นะ
ได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับทางแกนนำที่ถูกดำเนินคดีแล้วเขาอยากจะ พูดอะไรกับสังคมหรืออยากจะมีอะไรมาฝากบอก
ก็ เมื่อกี้คุยกันก็ยังไม่ได้คุยกันประเด็นนี้เพราะว่า ทุกคนก็ดูเหมือนจะไม่ได้กังวลอะไร ครับ
ค่ะ
อย่างตัว คุณธนาธรเองเนี่ยครับไม่ใช่คดีเดียวที่ถูกดำเนินคดีในลักษณะเช่นนี้อะไรเงี้ย เขากังวลอะไรไหม
ไม่นะครับ ก็ผมคิดว่าคุณธนาธรแล้วก็อีกทุกท่านก็ เชื่อมั่นว่าตัวเองใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชน ในทางการเมืองนะครับโดยชอบ
แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวมันเหมือนกับว่าพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคอนาคตใหม่ของ พรรคเก่าเนี่ยฮะมันมีภาพลบในเรื่องของการฟ้องร้องมาอยู่เรื่อยมันจะทำให้ภาพลักษณ์ ของประชาชน รู้สึกมัน น้อยลงไปไหมในความศรัทธาเนี่ย
ไม่นะครับผมคิดว่าประชาชน ก็เห็นด้วยว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ สิทธิเสรีภาพทางการเมืองของประชาชนเนี่ย ถูกละเมิดอยู่แล้วนะครับ หลังรัฐประหารโดยเฉพาะบรรยากาศภายใต้รัฐบาลที่สืบทอดจากการรัฐประหาร
ในฐานะคุณชัยธวัชเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติอะไรเงี้ยครับมองเห็นปัญหาจากตัวกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกผ่านการชุมนุมแล้วจะมีแนวทางในการแก้กฎหมายให้เป็นรูปธรรม
ก็เราก็มีข้อเสนอในการแก้ไข กฎหมายนะครับที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วรวมถึงพรบชุมนุมด้วยนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพิจารณากันในคณะกรรมาธิการ ยุติธรรมสิทธิมนุษยชนนะครับตั้งแต่ สภาในชุดที่แล้วแล้วนะครับ ก็ในฐานะสสเนี่ยก็คงต้องให้ความสำคัญ กับ การพิจารณาว่ามีกฎหมายไหนบ้างนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นมีเนื้อหา รวมถึงมีการบังคับใช้ที่ ไปละเมิดเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับสิทธิทางการเมืองของพลเมืองพวกนี้ก็ต้องเป็นภาระหน้าที่ของสสที่ต้องให้ความสำคัญ
ในอนาคตหากฝั่งเราขึ้นสู่อำนาจได้จริงนะครับมันก็อาจจะมีการต่อต้านโดยมวลชนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นปกติทางการเมืองอยู่แล้วเนี่ยบรรทัดฐานที่จะเห็นในอนาคตถ้าหากว่าก้าวไกลหรือพรรคอนาคตจะได้เป็นรัฐบาลจะดูแลเรื่องคดีเกี่ยวกับลักษณะนี้อย่างไร
ผมว่าต้องยึดหลักว่า สิทธิทางการเมืองของพลเมืองนะครับเป็นหลักการขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่ควรจะถูกละเมิด นะครับซึ่งแล้วก็ไม่ควรจะเลือกปฏิบัติไม่ว่าจะมีความคิดความเชื่อทางการเมืองแบบใด อันนี้จะเป็นหลักการขั้นพื้นฐานที่ทำให้ สังคมประชาธิปไตยเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับแม้จะมีความคิดเห็นแตกต่างกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ต๋อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่สำในคดีเดียวกันนี่เคยมีพิพากษาไปแล้วใช่ไหมของต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็ไม่ได้ออกมาแย่นะครับนะอย่าเพิ่งกังวลมากเกินไปครับ
แค่ปรับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ต๋อง วันนี้หนูเอา
ถ้าดูจากอัตราโทษแล้วแต่ละข้อหา
ใคร
อันไหนมันจะสูงสุด โทษของชุมนุมนะคะ
ขอโทษทีผมไม่ได้แบบไปดูรายละเอียด วันนี้ไม่ให้กำลังใจเฉย
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ